Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Delta Force นะท่านผู้ชมนะในส่วนของเซิร์ฟไทยนะครับที่เขาเปิดทดสอบนะท่านผู้ชม อันนี้เขาก็จะเปิดให้เล่นถึง ไม่ใช่ให้เล่นถึงนี่จะเปิดจริงนะครับ ประมาณวันที่ 5 ธันวานี้นะฮะมีภาษาไทยด้วยนะครับ ก็เป็นแนวแบบ FPS สไตล์แบบว่า Battlefield บวกกับเจ้าตัวเกมArena Breakout นะจะคล้ายๆกันนะครับสไตล์เกมนะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะคนดูสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับโอ้สนุกคนดูเหมือน Battlefield แหละนะครับเหมือน Battlefield ผสมกับ Delta Force Hawk Ops นะDelta Force ก็จะสไตล์เอ้ยไม่ใช่ Battlefield ผสมกับไอ Arena Breakout พูดผิดคนดูช่วงนี้เบลอๆกินยาเยอะนะครับท่านผู้ชมนะเป็นไซนัสอักเสบ เอาเว้ยเอาเว้ยสวยปุ๊บขึ้นไปรอดักยิงข้างบนก่อนครับคนดูว้าว วางจุด เกิดก่อนครับ ตอนในโนตึงคนดู เอาดิสวย
All units, defend the key objective.
รอดักยิงนะครับตอนนี้ผมเล่นสไนอยู่นะ สวยล่วง มีมุมไหนบ้างโอเคฝั่งขวาฝั่งขวา มี zipline ลอยได้นะคนดูนะ สวย เอาเว้ยเอาเว้ย โว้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  สวยล่วง snipe ยังโหดคนดู ผมลิงดูก่อนเลยมุมไหนมุมนี้ใช่ไหม
The enemy is attacking one of our objectives.
เอ
We cannot
ล่วง
objective. Roger that. Artillery barrage incoming.
สวยสวย ตายไหมวะตัวนี้ตายตายตาย ล่วงล่วง เฮ้ย ล่วงล่วง
The enemy has taken objective Charlie 2.
ล่วงโอ้โหยสไนโคตรตึงอ่ะ สวย
80% of their forces left and is still strong, but we must
โอ้ยกระสุนหมดคนดู กระสุนหมดกระสุนหมด ยูฮู อ้า <laughs> เอ้ย เอาเว้ยเอาเว้ยคนดู เตรียมตัวครับเตรียมตัว ฝั่งเราโอ้เราอยู่ที่หนึ่งนี่มาคนดูตอนนี้ โอ้โหคะแนน 14,000 สงสัยผมต้องเปลี่ยนสายแล้วคนดู แต่ทนายเราลงได้นะมุมนี้มุมเดิมเนี่ย
Secure our last sector, whatever it takes.
ปึ๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออ เออล่วงล่วง
The enemy has taken objective Charlie 1.
อันนี้มันวิ่งไปวิ่งมานะบอสแน่ๆเลยตัวนี้ สวย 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 อู้ ล่วงล่วงล่วงตรงนู้น แตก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  อุ้ย ได้อยู่ได้อยู่คนดู โอ้โหสไนโคตรโหดตอนนี้ สวยครับสวยครับ ทำไงก็ได้ไม่ให้พวกนั้นมันดันมาถึงอ่ะคนดู ล่วงล่วงผมยิงไล่เก็บทีละคนก่อน สวยครับ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหย ใครสวนมาวะน่ะ โดนสวนมาทีเดียวตุยเลย ผมใช้ไอ้นี่ใหม่ก่อน ไม่ได้ไม่ได้คนดูต้องมีมากกว่า 8,000 คะแนน
Strategic beacon ready to deploy.
สวยอุ้ย มีพวกหลอย สวย โอ้ จากไหนอีกเลย โอ้ไอตัวนี้แบบรอแบบรอเปิดผมตลอดเลยนะ <laughs> เออเอาอะ
Attacking objective Charlie.
เอาหน่อยเอาหน่อยผมเรายังอยู่ตรงนี้นะครับ มาเว้ยมาเว้ย สวย สวย ถ้ายิงหัวผมมันจะตายไวอยู่นะท่านผู้ชม
The enemy has taken objective Charlie 2. Keep alert.
ล่วงล่วงล่วง
This is the final line of defense. Hold it at all costs.
Detecting!
เย้เนี่ยตรงนี้เต็มเลย
Half of the enemy troops remain. Keep defending and hold them off.
สวย ไม่ให้มันเข้าไปเติมได้คนดู อุ้ย ได้อยู่ได้อยู่ นี่เนี่ยล่วง เอาเว้ยเอาเว้ย ฝั่งนู้นไม่ค่อยเล่นหมอกันหรอวะ เอาหน่อยเอาหน่อย
We successfully defended the key objective.
ได้อยู่ สวย
Wait for my intel.
The enemy is attacking one of our objectives.
สวยเพื่อน
Get them out.
โดนโดนโดน กระสุนหมดแล้ว ลงไปเอากระสุนก่อนคนดู อู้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 
Control of the objective. Fight back now.
ลงมาเก็บกระสุนก่อน ไปขึ้นต่อ เอาหน่อยเอาหน่อย อุ้ย โดนอยู่โดนอยู่
Let me detect first.
ยิงก่อนครับคนดู โอ้โอ้โอ้
Well, smells like something's burnt.
เฮ้ย ผมต้องขึ้นซิป <laughs> ผมต้องอยู่บน zipline ไว้ กดเลข5นะคุณท่านผู้ชมจะเป็นการแบบใช้แบบ เลือกอันนั้นลงมานะ ระวังโดนหัวอยู่ นั่นไง โดนอยู่คนโดนอยู่คนดูผมต้องช่วยเพื่อนดักยิงแถวนี้ไว้อะ ไหว เว้ย เจ็บอยู่เจ็บอยู่
Halfway through the operation. Keep going.
โดนอยู่โดนอยู่คนดู เฮ้ย โดนโดนโดน
Barrage ready.
The enemy has taken objective Charlie 1.
สวยครับสวยครับ
The enemy is faltering. It's our chance.
โดนโดนโดนหัวแตกหัวแตก สวยเพื่อนเอารถลงไปเลยนั่นแหละ โดนโดนโดน มุมไหนวะ สวยเก็บสองโอ้โหหัวทุกเม็ดเมล็ดทานตะวัน สวย อุ้ย อุ้ยโอ้โห ใครขึ้นมาหลอยกูวะเนี่ย กำลังมันเลยกับการหลอยคนอื่น ตายก่อนดีกว่า มาถึงเวลาแล้วนะครับคนดูเราจะได้ลงไปบลูนะ ลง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  โอเคผมเอาบอมบาเย่ลงก่อนเลยละกัน มุมไหน เอาละตรงนี้แหละ ลง skill ก่อนเลย
Artillery barrage incoming.
มา
Smoke barrage ready.
อุ้ย ใครยิงเราวะ นี่เนี่ยเป็นไงนะเดินโดนระเบิดเราซะ
I need help! Medic! I'm here! I need a hand!
หมอไม่มาไม่เป็นไรคนดู โอ้ปิงนิดเดียวเองนะคนดูสำหรับผมเนี่ย ว้าชนะ วู้ฮู้ ยังรอยังเทยังตรึงอ่ะ เรียบร้อยฮะ เอาจัดนี้เดินมาเท่ๆครับโอ้โหทีมที่ดีที่สุดบิ๊กโคกโนหนึ่ง เอาเอ้ยเอาเอ้ย อย่างหล่อบอกเลย ออกก่อน โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกมDelta Force นะท่านผู้ชมนะในเซิร์ฟไทยนะฮะสำหรับใครที่อยากจะไปโหลดมาเล่นก็ไปโหลดมาได้นะแต่ผมจะทิ้งลิงก์โหลดไปให้เนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับวันนี้บิ๊กโก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าคนดู